ฟังได้ครับผมนี่แหฟังครับ
เพิ่นกำลังเอาปลาขึ้นมาครับคนแรกครับ
ยายหมวยบอบอบอเดี๋ยวป้าสองโล
ที่เอาขึ้นมาของบ้านกุดพันเฉียว
ยายไปอยู่เขื่อนพนมไพรตอนอยู่มาหา
บัตรสี่ร้อย สองร้อยนี่บัตรฟังครับบัตรฟัง
ปลาเก่งปลาขาวปลาหยังเอาไว้
ผู้เดียวเลยครับ อุ้ยพี่น้องมึงปลานางไง มึงปลานางไงตัวนี้ครับ
ปลาขาวเป็นปลาขาวเก่งขาวใหญ่นั่นล่ะ
เกือบ ได้บ่โล เกือบฮอดเนาะ
โอ้ยโลแล้วเนี่ยโลโล
โลกลัวโลกลัวโลกลัว
โลกว่าโอ
ใส่ถุงโลก้ลัว
โล
ยปลานางไงครับ ปลานางไงตัวเดียวเกิน
โลกลัว ปลานาเจ้าเดียว
เกินราคาบัตรสองร้อยไปเลย
เออคือป้าอยู่ยัง
เกินไปว่าบับเลยครับ โอ้ยเบิ่งปลาอีปูใหญ่
อันนี้ปลาจอก
ปลาอีปูสามตัวใหญ่เติบ
เพราะปลานาคนมีป้าของเพิ่นอยู่
ตอนนี้ปลาโจก
บ่ มันเป็นหนองบ่เลย
ปลานกเขา
หลายเที่ยดอกเป็นหนองลงซี่
ปลาต้องโยนหน้าครับผม
โอ้โห
หนองต่อลงซี่มัน
ปลานั่งใส่แล้วก็สั่ง
ถือว่าปลางามเลยครับทั้งนั้นปลาตองครับทั้งนั้นปลาตอง
เงินคุณประปา
มันจะมี
ป้าจูป้ากล้ามันโตกว่านี้สั่งนู้นต้นนั้นพ่อสองโลบ่กล้า
มีแต่แกมารับซื้อนำ
มันเฮ้ยมันจะเอาไว้กินก็เอาตะบุญไปดูแลทั้งพุ่น
อืม
บ่เอาไว้กิน
ไปบุญเอาแต่แก
ผมมาอยู่เมื่อคืน
ขายอย่างเดียว
รับซื้อนำ
บ่
แม่นขายเบิดเลยปลากำปลานกเขาปลาหยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งรวด
บ่
โอ้งามครับครับ
มัน มันต้องคุยราคาแล้วก่อนคนขายขายได้บ่นะ
บ่แม่นคัดเอาปลาคัดเอา
เป็นปลา
ปลานั่งโลเท่าไหร่
สามร้อยนะครับเอาสามร้อยสั่ง
ได้อยู่สามร้อย
สามโอเคปลาก็สามร้อย
ปลา
ใส่ขึ้นไป
เออ
จากราคามัน
ต่อ
งามเลยเบิ่ง
อยู่ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวที่จักโล
สั่งหมู
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ราคามือสองบ่
เบิ่งว่า เบิ่งว่าห้าตัวจักโลครับปลานาง
เอามามึงจะสั่งครับผม
ก็สั่งเด้อค่ะเดี๋ยวสิว่าสันทีเดี๋ยวสิจะจุด
โลละกี่บาท
เท่าไหร่ครับ
โลแปดหนึ่งจุดแปด
โอ้โห
เออเขียนไว้รวด
หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดห้าร้อยสี่สิบ
เออ
โลแปดขีดครับห้าตัวหกตัว
ห้าร้อยสี่สิบเขียนไว้เท่ากับห้าร้อยสี่สิบ
โอ้โห
ปลาขาวพอขาวปลาขาวมาไม่หอน
หกตัว
เอาเอาเอาปลานั่น
หกตัวเป็นเป็นจักบาทนี่ตัวละสามร้อย
เจ้าเดี๋ยวทั้งมันหนองแข็งบ่
สามร้อยกับหกร้อย
บ่บ่ เท่าไหร่หนึ่ง
หกร้อยกว่าบาทครับ
โอ้ยมัน
หนึ่งกิโล
มันมัน มันเกินโลนึงมันมาถึงโควต้าเขา ต้องต้องรอพ่อค้า
อือหือ
ปลากล้าปลากล้ามันไม่รู้บ่
แต่ผู้ใด
งามครับครับผู้แรกเลยครับขึ้นมา
มันเป็นสองโล ก็สุดท้ายโลกบาท
รอเบิ่งผู้ที่สอง ว่าเพิ่นสิได้หลายปานใด ผมก็ท่าคือกันครับท่าว่าเพิ่นสิขึ้นมา โอ้
เอ้ยลงสามมือ
เบิ่งปลาโจกตัวนี้ครับจักโลจักโล
เอาออกนะ
อันนี้ปลาหยังครับตัวนี้
ปลานกเขา
ปลานกเขานะ
ปลาพรมถ้าภาคกลางเรียกปลาพรมอันนี้ปลาตะโก
อ๋อ
อ่านั่นตะโกปลาบ้านเฮาเอิ้นปลาจอกปลาโจกหน่อยแล้วแต่คนจะพูด
อ๋อตะโกกเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้เท่าไหร่
เอาเอาเอาปลานี่มาใส่
ปลานกเขาครับตัวใหญ่เด้ครับ
เอาเดี๋ยวเอาปลาต้องถึงก่อนเราพี่น้องเพิ่นสิซื้อปลาขาวปลาหยังก็ซื้อเพิ่นมาว่าคุยกันนะก็ไม่ค่ะ
อืมปลาทมติ ภาษากลางเอิ้นปลาทมปลานกเขา
เดี๋ยวเท่านั้นเดี๋ยวพอขาปลาขาวผมมาซื้อ
อ้าวเฮาได้จากไทยเป็นไทยอีหลี ปลาทม
เอาตัวไหนเอาปลาโจกบ่
เพิ่น
ปลานั่งก็เอา
สองสองโลนี่ร้อยแปดสิบ
ตลาดป่า
ครับ
บ้านกุดพันเขียว
สามโลสามสองร้อยนี่สินะ
เดี๋ยวจักหน่อยถ้าเบิ่งอีก
สามราคา
ผู้อื่นครับอันนี้เพิ่งมีผู้แรกขึ้นมาขาย รอเบิ่งว่าปลาเขาเจ้าสิได้หลายปานใด
เออ ซื้อเขาก็ร้อย
ถือว่าเป็นหนองปลา ค่อนข้างที่สิว่าดี พอสมควรนะครับสำหรับกุดพันเขียว ครับผม